สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมนิคไรเดอร์นะครับ ก็จะมาเจาะลึกนะครับ เจาะลึกสเปคของ Kawasaki h ทู นะครับ ที่มีคนคอมเมนต์ว่ามันไม่ใช่ R นะพี่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะเรียก h ทู R นะฮะ เพราะว่าชุดแต่งบางส่วนก็มีลักษณะที่ คล้ายกับ h ทู R นะครับ ไปชมกันเลยนะครับ รายละเอียดของแต่งนะฮะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาต แชร์เลยนะครับ ตัวนี้คือ Kawasaki h ทู นะครับ ตัวนี้สีเดิมนะครับ สีเดิมจะเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีดำแก้วนะครับ เป็นสีออกนะเฉดสีมันจะเป็นแบบสีดำมีมิติเป็นสีดำมุกนะครับ แต่ทางเจ้าของรถนะครับของพี่เหมนะครับ โฟโมเทเดอร์เขาได้มีการไป wrap สติกเกอร์นะครับ เป็นสีเขาเรียกว่าฟ้าเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้จะเวลาไปจอดแดดข้างนอก สีมันจะเป็นคนละแบบเลยนะฮะ ให้ดูรอบๆตัวรถนะครับ แล้วก็จะเจาะลึกรายละเอียดของแต่งทีละชิ้นเลยนะครับ ว่า คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับท่านคนไหนที่สนใจเทรดเดอร์ก็ตามนี้เลยนะครับ โฟโมเทรดเดอร์ นะครับ แล้วก็ ร้าน เอ็ม พี Speed Shop นะครับ โอเคมาดูกันนะครับของแต่งนะฮะ ชิ้นแรกนะครับที่เพื่อนๆจะได้ เห็นนะก็จะเป็นเกียร์ชุดเกียร์โยงแต่งนะครับ ของอาชินะครับ นี่นะครับเป็นชุดเกียร์โยงของ Kawasaki h ทู นะฮะ แล้วก็มาทอพร้อมกับ Quick Shifter นะครับ Quick Shifter ที่ของ Telogic วะตี้ ฮะโคโรนานะฮะเป็น Quick Shifter ที่ในคลิป short ที่นายช่างหอทองไปทดสอบนะครับ ก็เสียง ท่อยิงแบบ Moto จี พี นะฮะก็เพราะเอ่อ Quick Shifter ตัวนี้นะครับ พื้นฐานเครื่องยนต์ Kawasaki h ทู นะครับเป็นเครื่องยนต์ Supercharge นะครับ สี่สูบเรียงแบบ Supercharge นะครับ คือเป็นรถที่ทำความเร็วนะครับที่มีตัว h ทู R ที่วิ่งในสะพานที่ทำความเร็วทะลุ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะก็เป็นรถทางค่าย Kawasaki นะครับ เอกลักษณ์ของ Kawasaki h ทู ก็จะเป็นเฟรมถักนะครับนะมีเฟรมถักสีเขียวนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงามนะครับ แล้วก็จะมี ชุดระบบไฟฟ้านะฮะแต่ แต่ที่น่าเสียดายของ Kawasaki h ทู นะ คือโช้คหน้านะครับโช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down ที่เป็นแบบปรับมือไม่ใช่ไฟฟ้านะ แต่ที่ได้ชดเชยมาก็จะเป็นชุดกันสะบัดไฟฟ้านะครับที่ได้มานะ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็น โช้คหลังนะฮะโช้คหลังนี่ ไฟฟ้าหรือเปล่านะไม่น่าไฟฟ้านะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะ รถคันนี้ h ทู คันนี้ไม่สามารถซ้อนได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีพักเท้าคนซ้อน ให้ดูเบาะท้ายนะเพื่อนๆ เบาะท้ายรูปทรงค่อนข้างที่จะสปอร์ตมากๆเลยนะ ดูเหมือนกับหุ่นยนต์นะเพื่อนๆ ให้ดูความสวยงามนะครับ นี่นะ นี่เห็นไหม เบาะท้ายนะครับ ให้หลักการแบบ aerodynamic มากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวนะครับ ของ อ่า Rizoma ป่ะนะ นะครับ ชุดไฟเลี้ยวตรงรุ่นนะ แล้วก็จะเป็นงาน pure carbon นะครับ เป็นงานคาร์บอนนะครับ เป็นชุดเฟรมคาร์บอนนะครับ นี่นะ มาชม อ่ะ ตัวปีก winglet นะครับ ตัวปีก winglet ด้านบนนี้ไม่ใช่กระจกนะ นะครับ ที่ผมทำไมเรียกว่า h ทู R ก็เพราะนี่นะ ให้ดูนะครับ ปีก winglet ขนาดใหญ่นะฮะ อ่า โดยรวมของตัวรถผมรู้สึกว่ามันให้อารมณ์แบบ รถมันดูใหญ่เหมือน แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ นะ ตัวใหญ่ๆนะฮะ ไปดูไฟหน้ากันก่อนนะครับ นี่นะ ไฟหน้านะ อ่า ก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวทำหลอกไว้นะครับเพื่อนๆ ส่วนฝั่ง ฝั่งอีกฝั่งนึงจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นช่องแรมแอร์นะฮะ ช่องแรมแอร์นะ เป็นช่องแรมแอร์ที่จะ boost เข้าไปยังหม้อกรองนะครับ นี่ฮะ ไฟหน้าดูให้ดูข้างหน้า ข้างหน้าค่อนข้างที่จะดุดันสวยงามนะครับ บางคนหน้าเป็นคาร์บอนนะ โช้คหน้าเป็นหัวกลับ upside down ที่มีจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะฮะ โช้คหน้าจุดเด่นอีกตัวหนึ่งจะเป็นโช้ค เป็นแกนโช้คที่เป็นสีดำ เห็นไหมครับ แกนโช้คที่เป็นสีดำ ให้ความโดดเด่นสวยงาม ไม่เหมือนใครและไม่ซ้ำใครนะครับ จานหน้าก็จะเป็นจานโบ้นะ เป็นแบบ floating นะฮะ นี่ฮะ ได้ยินเสียงไหม นี่เป็นแบบ floating นะฮะ หมุกย้ำแบบ floating จับคู่กับปั๊ม เอ็ม ห้าสิบ นะฮะ ปั๊มโบ เอ็ม ห้าสิบ นะฮะ ฟืบ อันนี้ที่เส้นเห็นนี่คือไฟเลี้ยวนะครับเพื่อนๆ ชิวหน้าเป็นของ Zero Gravity นะ ใส่ชิวหน้าเข้าไปแล้วรถดูแบบ เหมือนจะบินได้นะ มารถนะ ให้อารมณ์เหมือนจะบินได้นะ ปั๊มบนนะฮะ ปั๊มบนจะเป็นปั๊ม Brembo นะครับ รถ Kawasaki h ทู นะฮะ จะเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ เพื่อนๆนี่เห็นกระปุกอยู่ตรงนี้ไหม มันจะเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ เห็นไหม คลัตช์น้ำมันนะครับ ให้ความนุ่มนวลเหมือนคล้ายๆกับระบบ Axis Slipper Clutch เลยนะ ความรู้สึกนะครับ เป็นปั๊ม Brembo ซ้ายขวาที่มีเบอร์ของลูกสูบคนละเบอร์กันนะครับ เบรกค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ แล้วก็ทางเจ้าของรถได้จัดเขาเรียกว่าประกับโดมิโนคดรอบพร้อมกับ อ่า ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ ให้ความหนึบนะครับ นี่นะ พื้นที่อาจจะไม่อำนวยสักเท่าไหร่นะฮะ นี่อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เห็นไหมเพื่อนๆ ปีก winglet นะครับ winglet ทำให้มัน ช่วยในการแรงกดอากาศนะครับ หลักการอากาศกลศาสตร์ เมื่ออากาศไหลผ่านนะครับ เมื่อความเร็วสูงๆนะครับ มันจะเพิ่มแรงกดนะครับ ข้างหน้า นะครับ ทำให้หน้ารถมันมี การกดทำให้รถมันนิ่งนะครับ ก็ชุดท่อก็จะเป็นท่อ อ่าไทเทเนียมฟูลนะครับ เป็นท่อประดับบารมีของ เอส ทู เลยก็ว่าได้นะฮะ เป็นท่อทักสตาร์นะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ แล้วก็ ของ เอส ทู นะครับ จะเป็นโปรอาร์มนะเพื่อนๆ ล้อแม็กเป็นโปรอาร์ม สีก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เจ้าของรถได้ทำสีใหม่นะ ปึ๊บ เห็นไหม ให้ดูรวมๆนี่รถโคตรหล่อนะครับ ยางก็เป็นยาง เดโบลอตโซ่สี่นะฮะ เป็นยางตัวใหม่เลย รุ่นใหม่นะ ให้อารมณ์ยางตัวนี้นะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับ เป็นยางสายฟ้าเห็นไหม ให้ลายเป็นสายฟ้าแต่เนื้อยางจะเป็นยางแบบลอตโซ่นะ นี่ให้ดูข้างหลัง มองเผินๆผมว่าเป็นยางสายฟ้าเลยนะ ที่จริงมันจะเป็น ยางลอตโซ่ อ่ะอันนี้คือยางสายฟ้านะครับของ เอส พัน ให้ดูนี่คือ ลักษณะของยางสายฟ้า เอส พัน นะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่ายาง สายฟ้าของ เอส ทู หรือเปล่า ครับ มันจะเป็นยางเขาเรียกว่ายางลอตโซ่สี่นะครับ ส่วนโซ่นะครับจะเป็น อาร์ เค หมุดทองนะครับ ให้ดูฮับสเตอร์ซะหน่อย ค่อนข้างที่จะเท่ นะครับ ปั๊มหลังก็จะเป็นด้วงนะฮะ ไล่สายถักเอินทั้งระบบนะครับ ไล่สายถักนี่นะฮะ โช้คหลัง จะแทงลงมาตรงนี้เลยนะเพื่อนเห็นไหม โช้คหลังนะครับ ส่วนมากที่ผมเห็นคนขับ เอส ทู นี่จะถอดอกออก เพราะว่า จะโชว์ความสวยงามของท่อไทเทเนียมนะครับ เวลาท่อมันร้อนนะเพื่อนๆ เวลาท่อมันร้อน นะรถมันก็จะ ยังไงมันจะขึ้นสีรุ้งสวยๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกวะ อ๋อ นี่ จะเป็นปั๊มคลัตช์ Brembo นะฮะ ปั๊มคลัตช์ล่างเป็น Brembo นะ ให้อารมณ์คล้ายๆกับของดูคาติที่มันมีก้านอยู่ข้างในนะฮะ โอเค ไปดูนะครับ โลโก้ ที่หลายๆคนสงสัยว่า เครื่องยนต์ supercharge นี่ เครื่องยนต์ supercharge นะ นี่นะ เห็นไหม นี่คือเครื่อง supercharge นะเพื่อนๆ นี่นะ เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ อารมณ์รถนี่โคตรหนักเลยนะครับเพื่อนๆ หนักมากนะครับ แต่หนักแต่แลกมาด้วยกับเขาเรียกว่ารถไม่สูงมากนะครับ ให้ feel แบบ ค่อนข้างที่จะ ต่ำนะครับ feel เป็นมิตรต่อผู้ขับขี่ แต่รถได้โคตรโคตรแรงนะ มีฝาน้ำมันแต่งนะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจเพิ่ม ห้าสิบ แรงแมวนะฮะ มาดูหน้าจอกันเลยดีกว่านะ ไม่ขออนุญาตสตาร์ทนะ หน้าจอนะครับ เพื่อนๆขอดูความสวยงามของจอ เอส ทู ปึ๊บ อ่า ดู ดูความพรีเมียม เวลา เวลาเราเปิดนะครับ เพื่อนๆ มันจะตัวเลขเนี่ย มันจะวิ่งเป็นเส้นเป็นเลขเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ อ๋อ เห็นไหม นี่คือหน้าจอ เอส ทู นะ ผมว่า หน้าจอมันจะเป็นดิจิตอลผสมอนาล็อกนะครับ นี่เห็นไหม ตัวเลขเวลาเราปิดปุ๊บ ปั๊บ เห็นไหม ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ